ลองทำแบบนี้ทำแบบผมพืชติดดอกออกผลไวเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องฤทัยพี Channel นะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้ววันนี้ทางช่องฤทัยพี Channel จะมาเสนอปุ๋ยบำรุงต้นพืชบำรุงอย่างไรให้งามบำรุงอย่างไรให้เราใช้ได้สะดวกและง่ายดายด้วยครับด้วยเจ้าสิ่งนี้กันเลยครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสบำรุงต้นพืชได้อย่างไรสิบบาทครับเนี่ยราคาเพียงสิบบาทใช้ได้กี่ต้นแล้วก็บำรุงต้นพืชอยู่ได้กี่วันหรือว่าอายุการบำรุงต้นพืชในการใส่ปุ๋ยด้วยผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตอยู่ได้กี่วันทุกท่านเคยเห็นแล้วหรือว่าเคยชมไปแล้วนะครับแล้วก็เคยอาจจะใช้แล้วด้วยครับสำหรับโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสในการบำรุงต้นพืชเพราะว่าผมได้ทำคลิปในการบำรุงต้นพืชด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสไปหลายคลิปแล้วครับแต่สำหรับ เอฟ ซี หรือว่าหลายๆท่านนะครับยังไม่เคยเห็นก็มาชมคลิปนี้เลยครับ ในการบำรุงต้นพืชด้วยสูตรนี้สูตรง่ายๆเพียงสิบบาทใช้ได้ไม่รู้กี่ต้นเลยครับแล้วก็อยู่ได้ตั้งเจ็ดวันสิบบาทเท่านั้นเองครับตามมาดูกันเลยครับ ในการบำรุงต้นพืชด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะบอกเลยนะครับว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสนี้นะครับมีสารอะไรในการบำรุงต้นพืชนะครับแต่ตอนนี้เรามาบำรุงต้นพืชด้วยผงชูรสกันก่อนครับ และใช้น้อยด้วยครับนี่ครับผมจะตัดออกเลยครับเพียงหนึ่งถุงสิบบาทใช้กับต้นพืชได้กี่ต้นเดี๋ยวเรามาเปิดเผยกันในคลิปนี้เลยครับ ในการบำรุงต้นพืชด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนชาดูครับผมจะใช้เพียงหนึ่งช้อนชาเท่านั้นครับ นี่ครับ พืชที่อยู่เป็นกอแบบนี้นะครับใช้เพียงหนึ่งช้อนชาต่อหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นครับโรยไปเลยครับนี่ครับโรยไปแบบนี้เลยครับ เรายังไม่ต้องรดน้ำนะครับถ้าเกิดว่าเราจะรดน้ำพืชตอนไหนนะครับ ผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตจะออกฤทธิ์ตอนนั้นเลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยเพียงหนึ่งช้อนชาใช้ได้ไม่รู้กี่ต้นเลยครับนี่ครับถ้าเกิดว่าค้างอยู่นะครับเราก็นำเอ่ออะไรก็ได้นะครับมาเคาะให้ผงชูรสลงไปอยู่กับพื้นดินนะครับนี่ครับแบบนี้ครับในการบำรุงต้นพืช เดี๋ยวเราไปดูการบำรุงต้นอื่นกันเลยครับอย่างต้นพริกที่อยู่ใกล้ๆนี่ครับ เราใช้เพียงนิดหน่อยเองครับ ต้นหนึ่งประมาณไม่เกินหนึ่งช้อนชานะครับเนี่ยต้นหนึ่งไม่เกินหนึ่งช้อนชาใส่ไปที่โคนต้นครับโรยไปแบบนี้เลยครับเรายังไม่ต้องรดน้ำอย่างที่ผมบอกครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะครับนี่ ต้นพืชผักแบบนี้เราใส่เพียงนิดหน่อยเองครับนี่โรยไปเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งถุงสิบบาทใช้ได้ไม่รู้กี่ต้นแล้วครับ นี่ครับถ้าใครมีสวนเล็กๆนะครับใช้เพียงผงชูรสนี่ครับบำรุงต้นพืชเจ็ดวันใช้หนึ่งครั้งนะครับนี่โรยไปแบบนี้ครับ ต้นกะเพรานี่ครับ ที่กำลังเริ่มจะงามเราก็ใส่ไปเลยเป็นแบบนี้ครับ สำหรับไม้ดอกไม้ประดับนะครับสำหรับต้นเล็กๆหรือว่าไม้ดอกที่อยู่ในกระถางนี้นะครับเราใส่เพียงนิดหน่อยเองครับหนึ่งอาทิตย์ใช้ไม่ถึงครึ่งช้อนชาใส่ลงไปแบบนี้เลยครับบำรุงต้นพืชหรือว่าบำรุงต้นไม้ดอกไม้ประดับได้เป็นอย่างดีเลยครับ การบำรุงต้นพืชที่อยู่ในแปลงพืชหรือว่าแปลงผักแบบนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยเยอะแยะมากมายเราจะใช้ช้อนโรยก็จะลำบากเราใช้แบบนี้เลยครับ ใส่มือดูครับ โมโนโซเดียมหรือว่าผงชูรสนี่นะครับบำรุงต้นพืชได้เยอะแยะมากมายสิบบาทดูครับนี่โรยไปเลยครับ นี่ครับ โรยลงไปแบบนี้เลยครับที่ต้นพืชของเราครับ ดูครับเห็นไหมครับเนี่ย บำรุงต้นพืชเราได้เป็นอย่างดีเลยครับและคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในการบำรุงต้นพืชด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย P.channel ได้นะครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตเมื่อเราโรยเข้าไปที่ต้นพืชแบบนี้แหละครับแล้วเมื่อโมโนโซเดียมกลูตาเมตเป็นผงแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราผสมน้ำเราจะใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบง่ายๆในการโรยแบบนี้นะครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตจะออกฤทธิ์ตอนไหนเดี๋ยวดูกันเลยครับเมื่อเรานำผงชูรสโรยที่ตามพื้นหรือว่าตามแปลงผักแบบนี้แหละครับถ้าเกิดว่าเราลดน้ำลงไปแบบนี้นะครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสก็จะกลายหรือว่าอยู่ในรูปของกรดอะมิโนกรดอะมิโนพืชก็จะนำตัวนี้เลยครับกรดอะมิโนนี่แหละครับนำไปใช้ ทำให้พืชของเรางามติดดอกออกผลไวก็ตัวนี้เองนี่ครับนี่ครับลดลาดไปเลยครับใช้เพียงนะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งบำรุงต้นพืชของเราได้เป็นอย่างดีเห็นไหมครับเนี่ยผมใช้มาตั้งหลายต้นแล้วครับใช้ยังไม่ถึงห้าบาทเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยบำรุงต้นพืชได้เยอะแยะมากมายเลยครับ ผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยนะครับผมกล่าวไว้เลยนะครับใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะอยู่ในกระถางแบบนี้นะครับหรือว่าอยู่บนพื้นดินหรือว่าเราปลูกอยู่บนพื้นดินใช้ได้ทุกชนิดดูครับโรยไปที่โคนต้นพืชแบบนี้เลยครับ เพียงต้นละหนึ่งช้อนชา นี่ครับโรยลงไปเลยครับ เรายังไม่ต้องรดน้ำอย่างที่ผมกล่าวไว้นะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย P.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย P.channel ครับผมโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสใช้เพียงหนึ่งช้อนชาอาทิตย์ละหนึ่งครั้งพืชของเรางามติดดอกออกผลไวเลยครับดูครับ